โอเค แล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกัน แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในแมป MM2 นั่นเองนะ หรือว่า โอเค วันนี้เราก็จะมา วันนี้ผมได้เป็นฆาตกรนะ วันนี้ผมต้องการที่จะ มันแม่งยิงซี้ซั้วเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรวัยรุ่น อันนี้คือแบบต้องเนียนๆหน่อย เอ้ย ใครเป็นใคร โอ้ my god ผมแตก ตาย เอาตายคู่กันว่ะ เฮ้ย ตายคู่เลย คนไร้เดียงสา โอ้โห โอ้ แล้วผมการเป็นฆาตกรรอบแรกของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะงั้นไม่ต้องตกใจแล้วมาก เพราะผมเพิ่งมาฝึกเล่นได้แค่แป๊บเดียวเองนะ แล้วก็มีไข่ให้ด้วย ไข่ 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 ไข่ห่ำตุงตุง ทุย โอเค เมื่อกี้ได้เป็นฆาตกรนะ แบบประสบการณ์เป็นฆาตกรของผมมันสูงเกเกินไปนะ เพราะงั้นผมต้องไปฝึกให้มันเป็นพี่โตระดับร่างเทพเจ้า โอเค ตอนนี้แล้วก็มาเริ่มใน อุ้ย แมปใหม่หรือเปล่า เอ้ย แมปเก่าดิ แมปเก่าๆ เอ้ย นี่ ผมไปเจอที่แอบที่หนึ่งมา มันจะมี เอาดิ เฮ้ย เช็ดโต เฮ้ย ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู เฮ้ย มึงยิงกูทำไมไอ้บักห่า ยิงกูทำไม ไม่ใช่ ไม่ เฮ้อ ไอ้กูวิ่งเข้าไปหาฆาตกรเฉยเลย โอ้ อันนี้เธอเพื่อน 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 no เฮ้ย นี่ไหม ผมไม่ เมื่อกี้มันทำอะไรบางอย่างนะครับ แม่กูบอกแล้วมึงเป็นเกย์ มึงเป็นเกย์ไง มึงเป็นเกย์ใช่ไหม บอกมา โอ้ ผู้บริสุทธิ์ว่ะ ผู้บริสุทธิ์ หรือว่าไม่สุดจริงๆ ก็เป็นไปได้ ต้องวิ่งมาหากูเลย ไม่ต้องวิ่งหากูเลย มึงวิ่งไวแปลกๆนั่นน่ะ ไหนมึงวิ่งไวจังวะ อุ้ย เช็ด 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 ชุด ชุด เฮ้ย โอ้โห ชิ่งมา ชิ่งมาแต่ไกล เฮ้ย นั่งแอบตรงนี้เหรอเพื่อน โอ้โห เจอแล้ว โอ้โห เฮ้ย นั่นไง เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ ฮีโร่ของเรานะครับผม ฮีโร่ของเรานะครับ อยู่นั่นนะครับ นี่คุณผู้หญิงนะครับ ตอนแรกผมคิดว่านี่ยิงนะเสื้อขาวอะ แต่ไม่ใช่ ผู้หญิงเป็นฮีโร่นะครับ นี่ เลเวลผมขึ้นว่ะ โบนัสชัยชนะ โอ้ โบนัสชัยชนะ โอเค ผมว่าผมจะซื้อไอ้นี่ว่ะ ผมจะซื้อ skill อะ พลังใช่ไหม อันนี้ดีไหมคุณผู้ชมไอ้วิ่งเนี่ย วิ่งดีเปล่าคุณผู้ชม ขอคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันหรือว่าอันไหนดีกว่ากันก็บอกผมหน่อย ผมไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าจะซื้ออันไหนดี ไม่มีปืนมีดเลยอะไรของมึงอะ ให้ฟรี โอ้โหมัน trade กันได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย trade กันได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยถ้ามึง trade กันได้นี่มันดีเลยนะเนี่ย กูจะไปมีดผีดมีดผีด เดี๋ยวกูจะแบบไปนี่แบบว่าแบบขอมีดหน่อยขอมีดหน่อยอะไรประมาณนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยใช่เลยชัดเจนเลยกูเจอมึงแล้วมึงเป็นใช่ไหมไอ้เสื้อขาวหำตุง มึงเป็นใช่หรือไม่ โอ้โห ใช่ใช่ โอ้โหไม่ใช่ว่ะแม่ง แอบนี้แอบในนี้ครับแอบในนี้ นี่แอบในนี้นะผม ผมแอบจนกว่าเวลามันจะหมดนะ เฮ้ยนี่ไง victory โง่หรือบ้าเอ้า นี่เขาอะค่ะวะเอ้ย โง่หรือบ้าไอ้เหี้ยแม่งแอบอยู่ในนี้ คือมันถ้ามันแอบมันจะชนะไหมคุณผู้ชม คือฆาตกรชนะอ๋อหรือว่า ผมแล้วแบบถ้าเกิดแบบมีฝ่ายรอดแอบจนเหลือรอดคนสุดท้ายมันจะชนะไหมไอ้ผู้รอดชีวิตอะหรือว่าฆาตกรจะชนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตนะเพราะว่าใน Minecraft มันยังแบบขนาดเวลาหมด ไอ้นี่ยังชนะเลย innocent อะ ใช่ป่ะเออ Minecraft มันก็ต้องเป็นเหมือน Roblox เนี่ยแหละ เล่น map อะไรเหรอ เล่นโหมดอะไร อุ้ย นี่ไงโอ้โหไอ้นี่เป็นฆาตกรกูว่าแล้วมึงวิ่งตามกูทั้งวัน วิ่งตามพวกกูนี่เต้นโชว์เลยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมึงแปลกๆนะอยู่ดีมึงก็ไปเกย์เขาเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันตำรวจมันไปเกย์ไอ้เบคอนว่ะเฮ้ยถ้าเกิดกูมีฆาตกรกูตายไอ้ที่นี่จะไม่เกย์กูเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมผมเห็นไอ้ตู้นะแล้วผมไปเห็นคลิปนึงอะแม่งทำบั๊กเข้าไปได้เว้ย มันทำไงวะ โอ้นี่ไง ห้องกล้องวงจรปิดโอ้พระเจ้า ห้องกล้องวงจรปิดอันนี้มันเข้ายังไงอะ ต้องกดท่าเหรอ กดท่าปุ๊บชึบปุ๊บ อ้าว เข้าไปด้วยดิเพื่อนนายทำอะไรอยู่อะเพื่อน ทำไมนายถึงปามีดเข้าจอทีวีล่ะเพื่อน โอ้สีเขียวอีกแล้วเฮ้ยกูเป็นแต่ innocent บักหำ เฮ้ยเบคอนมึงโดนตอกแล้วกูไม่ไว้ใจมึงอย่ามาใกล้กู เฮ้ยยีนี่มึงวิ่งตามไม่หยุดเลยมึงเป็นปะเนี่ย โอ้โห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 เฮ้ยมึงรัวจังวะ เฮ้ย มาทางบนนั่นไง โอ้โหโหโหมึงฆ่ากันใหญ่ มึงฆ่ากันใหญ่ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เดชะภูมิ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห โดนฆ่าอีกแล้ว เพื่อนอย่าเข้าไป ไม่ เออ ตาย Oh no. What? Hey, my goodness. โอ้โห แอบในประตูอย่างงี้มึง แอบได้ไงวะ ไปเอาปืน ไปเอาปืน อันนี้ฆาตกรกำลังวิ่งหามึงอยู่เพื่อน เหลือนี่เหลือแค่มึงคนเดียวแล้วนะ ปืนอยู่ข้างบนเพื่อน ไปเอาเลย ปืนอยู่ข้างบนนะเพื่อน โอ้ไม่นะเพื่อน ฆาตกรจะเจอมึงแล้วเพื่อน เพื่อน ฆาตกรเจอมึงแล้ว เพื่อน Oh my god มึงไม่รู้ไงว่าฆาตกร เหมือนเขายังไม่รู้นะผมว่าเหลือกันสองคนนะ ก็รู้แล้วนะว่าแบบไทม์ไทยนะครับผม เฮ้ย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  อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้โห กูเจอแล้ว ใครเป็น โอ้โห ต่อหน้าต่อตากูเลย มึง กูเห็นแล้ว ไอ้ผู้หญิง โอ้ แม่งฟันทีเพื่อนกูไหม้เลย โอ้โห ตัวดำ ฟันทีแม่งตัวดำเลย มาทางไหน มาทางไหน เมื่อกี้ผู้หญิงเป็นเว้ยคุณผู้ชม ผมเห็นละ ไม่มีปืนออกเลยเหรอ แล้วเพื่อนยังไม่ตายค่ะ ไอ้น่ะ เฮ้ย เร็วๆ เพื่อน ยิงมัน ยิงมัน Oh no โอ้โห มีคนไหม้ไปแล้วหนึ่งคน ต่อไปก็น่าจะเป็นกูเนี่ยแหละ เออ ว่ากันไปต้องเป็นกูจริงๆ ด้วย แม่ง เออ โอเค ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ แม่งเอ้ย กูโดนไหม้ โอเค ผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย ระวังเป็นเกย์นะ